เอาแล้วก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผมบอสเกม Bullet Angel นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าปืน M สี่ เอ หนึ่ง กระบอกนี้เลยนะผม M สี่ เอ หนึ่ง Angel Part นะผม ก็ได้จาก Angel Part ที่แล้วนะผมเออ ก็ตอนนี้กิจกรรมก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะผม ก็มาดูเรื่อง damage กันก่อนเลยนะผม damage ก็จะอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะผมอัตราการยิง หกสิบห้านะครับ ความแม่นยำก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบสองก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าสกอร์ตรงนี้นะผม ก็ส่วนการอัพนะผมผมก็จะอัพเป็นสายแดงๆแบบนี้เลยนะผม เพิ่มระยะเพิ่ม damage ระยะประชิดนะผม ก็ไปดูในเกมกันเลยนะผม เกมที่ผมจะเล่นก็จะเป็นด่านที่เรียกว่ายิงไม่เลือกหน้านะผม ก็ไปดูกันเลยนะผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับปืนที่ ผมไม่เคย ยังไงอะ เคยเล่นดิ แต่ว่าไม่ใช่ปืนไม่ใช่ skin ไม่ใช่ skin ตัวนี้นะผมเออ พูดผิด ก็ไม่รู้จะเล่นง่ายหรือยากก็ต้องดู รอลุ้นกันนะผม
Okay, move out.
โอเค เบิดไปก่อนเลย ร้อย โอเค โอเคได้อยู่เลยผม ถือว่าทำได้ดีนะผมเรื่อง damage โอเคลูกซอง เอามีคนหลุดมีคนหลุด ดีเลยนะผมดีเลยอุ้ยลูกซอง โอเค โหเรียบร้อยผม มารอบทิศทางนะผม เล่นยากเลยทีเดียว โอ้โห เอ ดับเบิลยู สาดหน้านะผมจังหวะนี้ ถูนู่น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  เคาะเคาะลงหัวเคาะลงหัว ก็ถือว่าดีเลยนะเห็นบ้าเมื่อกี้ เห็นบ้า ปาไป ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะเรื่อง damage โอเคมีคนเกิดโอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคแม็กมอดนะบอกโอ๊ยเกือบตาย ไปไหนแล้ว เคาะ เคาะ กดค้าง เคาะเคาะลงหัวเคาะลงหัวโอ้โห เอ ดับเบิลยู อีกแล้ว เอ ดับเบิลยู อีกแล้ว เคาะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะสองคน ใครยิงหลังผมเมื่อกี้ เคาะลงหัวอีกแล้วนะผม เธอผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเขาไม่เว้นนะผม ผู้หญิงเขาไม่เว้น เอาล่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม โอเค ดูกันใหม่ ดีเลยนะผมตัวนี้ ผู้หญิงนะผม ผู้หญิงอีกแล้ว เคาะไป เคาะไป โอ้โห เขาเต้นอยู่ เขาเต้นอยู่ โอเค ไอ้นี่ไม่ดู เอา รอบทิศทางนะผม ดูยาก ดูยาก ไอ้นี่ ไอ้นี่ โอเค เคาะ เคาะ กดค้างสองวิ กดค้างสองวิ เอา เอา โอ้โห หลัง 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 โอ้โห ไอตัวใส่ชุดแรงโหดจริงนะผม เดี๋ยวผมจะไปยิงมันนะผม ตุยตูดมัน โอเค เรียบร้อยแล้วผม เขาชนะเลยนะ ผมก็ทำไปได้สิบเจ็ดกิลนะผม ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะผม สำหรับปืนนี้นะผม เออ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผม สำหรับการรีวิวปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Angel นะผม ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผม ก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวปืนอะไรต่อไปอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผม ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ